พี่โต้งลอง present หน่อยไหนๆดูคลิปผมเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้ลองเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับลองเป็นพิธีกรหน่อยครับเชิญเลยครับ
ครับก็ต่อเติม
ครับ
โดยใช้วัสดุหลังคาเป็นไวนิลนะครับ
ครับ
แล้วก็เสาใช้เป็นแบบแขนค้ำยึดติดกับตัวบ้านครับผมตัวนี้มันก็จะแก้ปัญหาน้ำรั่วน้ำซึม
ครับ ครับ
เพราะว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องการทรุดตัวยึดติดกับตัวบ้านครับ
ครับ ครับแล้วระยะเวลาในการต่อเติมเนี่ยนานไหมฮะ
ไม่นานครับไม่ถึงอาทิตย์
ไม่ถึงอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือทำทั้งหมด2จุด
2จุดเลย
ก็คือไม่ถึงสัปดาห์เลย
ใช่ครับบริการหลังการขายก็สำคัญที่ผม
ครับ
ถือว่าเป็นจุดสำคัญของที่นี่นะครับเพราะว่ามีอะไรก็สามารถติดต่อได้สะดวกแล้วก็เหมือนส่งทีมช่างเข้ามาดูแลให้ทันทีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเลสสายไหมนะจะมาสัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านนะครับซึ่งหลังนี้นะท่านเจ้าของบ้านก็อยู่บ้านด้วยแล้วก็เป็นงานที่ผมเคยมาถ่ายรีวิวด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับพี่เจ้าของบ้านแล้วนะครับอยากให้แนะนำตัวหน่อยครับเอาเป็นชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อโต้งครับ
พี่โต้งนะครับ
ครับ
พี่โต้งครับพี่โต้งว่าจ้างสอแสงทองการช่างให้ทำอะไรบ้างครับ
เป็นต่อเติมหลังคาข้างบ้านครับแล้วก็โซนหลังบ้านโซนซักล้าง
ครับ เป็นการต่อเติมหลังคาข้างบ้านแล้วก็โซนซักล้างใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ข้างบ้านอันนี้ใช้วัสดุอะไรในการต่อเติมครับ
ก็จะเป็นหลังคาจะเป็นไวนิลครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นแบบแขนค้ำไม่ได้ต้องตั้งเสาอะครับ
อ๋อเป็นไวนิลแล้วก็แขนค้ำ
ครับผม ใช่ครับ
ก็คือยึดกับตัวบ้านเลยแล้วแบบนี้ครับมีปัญหาอะไรบ้างครับตอนที่ต่อเติมเสร็จไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ ปัญหาตอนนี้ก็ยังไม่มีนะก็ประมาณสัก2
ครับ
เดือนแล้วยังไม่มีน้ำซึมน้ำรั่วไม่มีครับ
อ๋อ2 เดือนแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือเสร็จประมาณเดือนตุลาคม
ใช่ครับ
แล้วระยะเวลาในการต่อเติมเนี่ยนานไหมฮะ
ไม่นานครับไม่ถึงอาทิตย์
ไม่ถึงอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือทำทั้งหมด2จุด
2จุดเลย
ก็คือไม่ถึงสัปดาห์เลย
ใช่ครับ
เสร็จเรียบร้อยเร็วมากพี่โต้งลอง present หน่อยไหนๆดูคลิปผมเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้ลองเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับลองเป็นพิธีกรหน่อยครับเชิญเลยครับ
ครับก็ต่อเติม
ครับ
โดยใช้วัสดุหลังคาเป็นไวนิลนะครับ
ครับ
แล้วก็เสาใช้เป็นแบบแขนค้ำยึดติดกับตัวบ้านครับผมตัวนี้มันก็จะแก้ปัญหาน้ำรั่วน้ำซึม
ครับ ครับ
เพราะว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องการทรุดตัวยึดติดกับตัวบ้านครับบริการ
ครับ ครับ อ๋อครับ
ครับผม จนได้มาซื้อบ้านหลังนี้ครับ
ครับผมอ๋อแสดงว่าดูตั้งแต่ยังไม่ได้ซื้อบ้านหลังนี้เลย
ใช่ครับ
ครับแล้วตอนนั้นนะครับใช้ระยะเวลาในการดูก่อนที่ซื้อบ้านเนี่ยนานไหมฮะ
ก็เป็นปีอะครับ
ดูเป็นปีเลย
ใช่ครับติดตามคุณโบ๊ทมาอยู่
อ๋อ
<chuckles> ครับผม
แสดงว่าดูเป็นปีอันนี้ต้องได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อย
ใช่ครับ
แอบถามเนี่ยผมชอบแอบถามท่านเจ้าของบ้านว่าที่ดูได้ความรู้จริงไหม
ครับ
ลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าสิ่งที่ได้ความรู้ไปเนี่ยได้อะไรบ้างครับ
ก็อย่างเกี่ยวกับเรื่องฐานรากหรือว่าวัสดุในการใช้ในการต่อเติมอะครับ
ครับ
ควรเลือกวัสดุแบบไหน
ครับ
แล้วก็บริการหลังการขายเนี่ยผมก็ยังเชื่อมั่นกับส.แสงทองการช่างนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม แล้วจนผมอาจจะมีแบบว่าก่อนหน้านี้เคยใช้บริการที่อื่นนะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยประทับใจ
อ๋อ
ครับผม
ครับก่อนจะไปใช้บริการที่อื่นผมขออนุญาตถามนิดนึงจริงๆไม่ต้องเก่งนะ
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมตอนแรกนี่นะ ตอนผมมาเดินมาหาพูดเก่งมากเลยนะครับ เล่าแบบเป็นเรื่องเป็นราวพอเอากล้องตั้งเสร็จก็จะเกรงๆหน่อยจริงๆรีแลกซ์ได้เลยครับ
ครับ
ไม่ต้องเก่งมาก
โอเค
<laughs> ดูมาแล้วประมาณ1ปีแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับฐานราก
ครับ ครับ
แอบถามได้ว่าฐานรากนี่มีเสาเข็มอะไรบ้างพอรู้จักไหมฮะ
ก็จะมีเสาเข็มหกเหลี่ยมกับไมโครไพล์
ที่เขาใช้กันแบบนิยมใช้กันปัจจุบัน
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผมถ้าเป็นไมโครไพล์นี่ก็อาจจะต้องแบบอะไรค่าใช้จ่ายสูงกว่าแต่ว่าเหมือนจะแข็งแรงกว่า
ครับ โอเคครับ
ครับผม
ครับผม แต่ว่าในการทำหลังคาเนี่ยเราไม่ได้ลงเสาเข็มเลยเนาะเราใช้วิธีการก็คือเอาเป็นแขนค้ำติดกับตัวบ้าน
ครับ ใช่ครับ
แล้วแบบนี้มันก็ไม่ทรุดตัวเนาะเพราะว่ามันเป็นส่วนเดียวกับตัวบ้านเลย
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วแบบนี้ตอนที่พี่โต้งทำเนี่ย โครงการเขามาบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ ห้ามยึดกับตัวบ้าน หมดประกัน โครงการเขาได้พูดอะไรไหมฮะ
ไม่ครับโครงการก็ต่อเติมก็คือแจ้งเขาก่อนแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เข้ามาห้ามหรือว่าอะไรนะครับ
ครับ
คือทำได้ถ้าเกิดเพื่อนบ้านไม่ได้มีอะไรร้องเรียนอะไรก็สามารถทำได้เลย ครับผม
อ๋อโอเคครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับพี่โต้ง คือคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยกังวลเรื่องการที่บอกว่าห้ามไปยึดกับตัวบ้าน ห้ามไปเจาะตัวบ้านนะ เดี๋ยวมันจะหมดประกัน แต่ในการรับประกันเนี่ยผมขอเกริ่นสั้นๆเลยว่าการรับประกันจะแบ่งเป็น2อย่าง ก็คือ1เป็นการรับประกันของงานสถาปัตย์ก็คือระยะเวลา1ปี เป็นพวกน้ำไม่ไหลไฟไม่ติดประตูพังกระเบื้องระเบิด1ปี
ครับ อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันที่2นะครับจะเป็นเรื่องของโครงสร้าง โครงสร้างเนี่ย จะเป็นพวกฐานรากนะครับ5ปี5ปีเนี่ยเกี่ยวกับการทรุดตัวเสาเข็มทรุดอะไรทรุดพวกเนี้ยเขาจะรับประกัน5ปี
อืม ครับ
อันนี้คือส่วนมากโครงการหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเขาจะรับประกันแบบนี้ ทีนี้เวลาคนต่อเติมเขาจะกังวลว่าเวลาไปยึดหลังคาติดกับตัวบ้านแบบนี้เนี่ยจะทำให้หมดประกัน
อืม ครับ
แต่จริงๆเนี่ยมันอาจจะหมดประกันในจุดที่ยึดแล้วมันเกิดรอยร้าวตรงเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่าถ้าเป็นช่างมืออาชีพเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าควรเจาะตรงไหนอะไรยังไง
อืม
แต่ถ้าถามว่าหมดประกัน5ปีติดหลังคาแบบนี้แล้วบ้านมันจะถล่มลงมาเนี่ยพี่โต้งว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
ไม่เพราะว่าบ้านมันติดกับคานแล้วเราไม่ได้ตั้งเสาแยกส่วนมันก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ ครับ
ครับผม
<laughs> ใช่ครับใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านกลัวว่าหลังคาเนี่ยมันหนักมากมันจะไปดึงตัวบ้านพังลงมาแต่จริงๆตัวบ้านหนักกว่าหลังคานี่โอ้โหหลายเท่าเลยเนาะ
อืม ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ขออนุญาตถามต่อฮะในส่วนตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้พี่โต้งเห็นเกริ่นว่าเคยว่าจ้างผู้รับเหมา
ครับ อืม
ก่อนหน้านี้ก็คือทำที่บ้านหลังเก่า
ใช่ครับ
นะครับเคยมีประสบการณ์อะไรบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือตอนนั้นต่อเติมโดยที่เรายังไม่ได้หาข้อมูลก็คือยังไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย
ครับ
ก็เห็นอันไหนน่าสนใจก็จ้างเขามาทำแต่ว่าพอ
ครับ
หลังจากผ่านไปแล้ววัสดุที่เขาเลือกใช้อะรู้สึกว่ามันเกรดต่ำอะอย่างรางน้ำก็เป็นสนิมแล้วก็
อ๋อ
พวกฐานรากเขาก็จะไม่ได้แนะนำอะไรเราเลยเราก็จะไม่รู้ว่ามันทรุดเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีปัญหาน้ำรั่วน้ำซึม
ครับ อ๋อแสดงว่าพี่โต้งนี่เข้าใจเลยว่าน้ำรั่วน้ำซึมเนี่ยมันเกิดจากฐานรากด้วย
ครับ ใช่ครับ
มันเกิดเพราะอะไรครับพี่โต้ง
ผมไม่ได้ลงเสาเข็ม
อ๋อครับ
ไม่แล้วก็ทำตั้งเสาตรงต่อเติมหน้าบ้าน
ครับ
แล้วทีนี้พอดินหน้าบ้านมันทรุดเพราะเขาไม่ได้ลงเสาเข็มที่โครงการเดิมนะครับหลังคามันเหมือนมันแยกออกจากตัวบ้าน
ครับ ครับ
มันก็เหมือนมีช่องน้ำมันก็
ลงตรงนั้นแหละ
ลงใช่ใช่ทีนี้ผมก็เลยศึกษาหาข้อมูลจาก
อ่า ครับ
ของส.แสงทองการช่างนะครับ
ครับ
ก็เลยลองหาไอเดียว่าอ๋อถ้ายึดติดกับตัวบ้านตัวเนี้ยมันก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้ครับ
อ่า
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับงานข้างบ้านแต่ก่อนจะไปเนี่ยผมขอเล่าให้ฟังเป็นความรู้นิดนึงก็คือว่าในส่วนของการทำหลังคาเนี่ยเวลาจ้างช่างมาทำหลังคาพี่โต้งคงจ้างช่างแบบช่างทำหลังคาหน้าบ้านก็คือเขาทำแต่หลังคานั่นแหละเสาเข็มอะไรพวกนี้เขาคงไม่แนะนำหรอกเพราะว่าเขาก็อยากได้งานแค่หลังคา
ครับ
ไปบวกลูกค้าเพิ่มไปบวกค่าเสาเข็มเพิ่มไปบวกอะไรเพิ่มอาจจะไม่ได้งานหลังคาก็ได้ ช่างเขาก็อยากได้งานแหละเนาะเขาก็ทำหลังคาไปเลยซึ่งผมก็เคยเจอมาก่อนผมเคยโหประสบการณ์ตั้งแต่แบบ10
ครับ ครับ
ปีที่แล้วนะเราก็มีบ้านหลังแรกเนาะเราก็แบบต่อเติมหลังคาอย่างเงี้ยมันก็รั่วเหมือนกันเราก็เลยหาสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการมุงแผ่นรั่วหรอกหรือการติดตั้งหลังคารั่วหรอกมันเกิดจากหลังคามันทรุด
ครับ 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 อืม
นะครับแต่ที่พี่โต้งทำแบบนี้ก็คือยังไงก็ไม่ทรุดอยู่แล้ว
ครับ
ติดกับตัวบ้านไปเลยทนนานไปเลย
ครับ
นะครับทีนี้รางน้ำตอนนั้นน่ะพี่โต้งพูดว่ารางน้ำเขาไม่ได้ใช้สแตนเลสแบบนี้เขาใช้เป็นสังกะสีถูกไหม
ใช่ น่าจะเป็นสังกะสี
แล้วมันผุไหมฮะ
ผุเร็วมากแค่ปีเดียวสนิมขึ้นแล้วครับ
อ๋อปีเดียวเลยสนิมขึ้นแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ครับสแตนเลสนี่อายุการใช้งานมันก็จะยาวนานกว่า
ครับ
นะครับเว้นแต่เราเนี่ยไปเอาพวกเหล็กที่มันเป็นเศษเหล็กเอาไปวางอะไรพวกนี้มันก็อาจจะเป็นสนิมได้ตรงนั้นนะต้องดูด้วยเพราะว่าน้ำกับพวกสนิมเนี่ยมันไปด้วยกันอากาศพวกนี้ครับแต่ส่วนมากสแตนเลสมันจะไม่เป็น
ครับ อืม
ทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูงานด้านข้างกันนะครับคุณผู้ชมอาจอยากเห็นแล้วนะว่างานที่แบบทำหลังคาแล้วแบบไม่ทรุดไม่รั่วเลยเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็ออกมาด้านนอกนะคุณผู้ชมถ้าใครจำกันได้นะผมเคยมาถ่ายหลังนี้ช่วงบ่ายนี่คือร่มมากเลยไม่มีแดดเลยเพราะว่าด้านข้างนี้หันทางทิศตะวันออกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วพอบ่ายโมงไปแล้วคุณผู้ชมไม่มีแดดตรงนี้เย็นมากร่มรื่นมากเลยตรงนี้ครับพี่โต้งมีไอเดียในการเลือกซื้อบ้านยังไงบ้างครับ
ก็ ดูทิศทางว่าหน้าบ้านหันทางด้านไหนผมเลือกทางทิศหน้าบ้านหันทางทิศเหนือ
ครับ ครับ ทิศเหนือ
แล้วด้านข้างบ้านก็เป็นทิศตะวันออก
ครับ
ครับผมส่วนทิศตะวันตกก็ให้เป็นอยู่ด้านที่เราแดดน้อยที่สุดอะครับ ครับผม
ผมอะเคยอธิบายไปในคลิปวิดีโอด้วยนะ
ครับ
ว่าเลือกบ้านทิศไหนอะไรไงพี่โต้งเคยดูคลิปที่ผมเคยพูดไหม
ดูอยู่ดูอยู่ครับ
แสดงว่าได้ประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ในการเลือกซื้อบ้านคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยผมก็พยายามอธิบายไปในหลายๆคลิปนะว่าในส่วนตัวผมเนี่ยอันนี้คือตัวผมเองนะผมชอบหน้าบ้านหันทิศเหนือ แล้วก็ด้านขวามือผมเนี่ยมันจะเป็นทิศตะวันออกอัตโนมัติเลย ซึ่งบ้านหลังเนี้ยแบบเนี้ยผมก็ชอบ แต่ถ้าเป็นคนจีนบางคนนี่เขาชอบหันทิศใต้
ใช่
แดดก็จะแบบหน้าบ้านนี่คือจะหนักมาก ตรงเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันไม่มีผิดไม่มีถูก
อืม
แต่ส่วนตัวคือถ้าหน้าบ้านหันทิศเหนือคือหน้าบ้านจะเย็น
ครับ
หลังบ้านอาจจะร้อนหน่อย แต่หลังบ้านมันเป็นห้องครัวแหละเนาะ
ครับ
ก็ร้อนก็ดีเนาะเพราะว่าจะได้ฆ่าเชื้อโรคเนาะ
เอาใส่หลังเพื่อนบ้านบางทีก็ช่วยบังแดดได้บ้างครับหลังสูงๆนะ
ใช่ครับใช่
ครับผม
เพราะว่าปกติแล้วบ้านจัดสรรเนี่ยหลังบ้านจะชนกัน
ครับ
แล้วเพื่อนบ้านก็ช่วยบังแดดได้ด้วย แต่หน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านชนจริง
ใช่
แต่มันมีถนนกั้นอยู่ถนนหน้าบ้านเนาะ
ใช่ ครับ
นี่คือไอเดียคุณผู้ชม และงานต่อเติมของเราคืองานกันสาดนี่แหละคุณผู้ชมนะ นี่เลย ยาวไปเลย ตรงนี้ใช้ลักษณะแขนค้ำ นะครับพี่ต้องลอง present หน่อยไหนๆดูคลิปผมเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้ลองเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับลองเป็นพิธีกรหน่อยครับ เชิญเลยครับ
ครับก็ต่อเติม
ครับ
โดยใช้วัสดุหลังคาเป็นไวนิลนะครับ
ครับ
แล้วก็เสาใช้เป็นแบบแขนค้ำยึดติดกับตัวบ้านครับผมตัวนี้มันก็จะแก้ปัญหาน้ำรั่วน้ำซึม
ครับ ครับ
เพราะว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องการทรุดตัวยึดติดกับตัวบ้านครับ
ครับ ครับ โอเคครับ <laughs> ขอบคุณมากๆเลย อันนี้แอบแกล้งเจ้าของบ้านเลยนะฮะ ใครที่จะให้ผมไปสัมภาษณ์เนี่ยบางทีเนี่ยจริงๆแล้วอยากให้คุณผู้ชมเข้าใจนะว่าสิ่งที่ผมเนี่ย ให้พี่โต้ง present เนี่ยจริงๆแล้วพี่โต้งเนี่ยมีความรู้ได้ความรู้จากการชมคลิปวิดีโอ
ใช่ครับ
ไม่งั้นไม่เข้าใจแบบนี้หรอกนะ ผมก็เลยอาจจะแบบขออนุญาตถามเฉยๆ
ครับ
นะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนที่ดูคลิปเราไปหรือคนที่เป็นลูกค้าเราไปเนี่ยมีความรู้หมดแม้กระทั่งช่างที่ดูอยู่นะช่างจงเข้าใจด้วยนะครับว่าลูกค้าเรามีความรู้จะไปลักไก่ไปทำอะไรที่ผิดพลาดเนี่ยอย่าไปทำเลย นะฮะพี่โต้งครับ
ครับ
อันนี้ 7 วัน
ใช่
ไม่เกิน 7 วันเสร็จ
ไม่เกิน 7 วันเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็เสร็จไปแล้วประมาณ 2 เดือนผ่านพายุฝนไปด้วย
ใช่ครับช่วงฝนตก
มีน้ำรั่วมีอะไรไหมฮะ
ไม่ครับไม่มีซึมเลยครับผม
ยังเป๊ะอยู่เลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมนะถ้าไงก็ฝากผลงานตรงนี้เอาไว้แล้วกัน แล้วก็อยากให้พี่โต้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
ฝากให้คุณผู้ชมหน่อยว่าใครที่ยังดูคลิปวิดีโออยู่บางคนดูตั้งแต่ยังไม่ซื้อบ้านเหมือนพี่โต้งเนี่ย
ครับ
ดูมานานแล้วช่วยให้ความมั่นใจกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับสำหรับ คนที่ยังตัดสินใจอยู่หรือว่าจะต่อเติมบ้านครับก็แนะนำบริษัทส.แสงทองการช่างนะครับเพราะว่าเรา
ครับ ครับ
ทำแล้วรู้สึกสบายใจแล้วก็มั่นใจนะครับเพราะว่าช่างเขามีประสบการณ์แล้วก็บริการหลังการขายก็สำคัญที่ผม
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นจุดสำคัญของที่นี่นะครับเพราะว่ามีอะไรก็สามารถติดต่อได้สะดวกแล้วก็เหมือนส่งทีมช่างเข้ามาดูแลให้ทันทีครับ
ครับ ครับ ครับโอเคครับขอบคุณมากครับแล้วหลังการขายใครที่เป็นลูกค้าเราแล้วยังไม่รู้ว่าติดต่อยังไงนะจริงๆติดต่อได้ทุกช่องทางเลยคุณผู้ชมช่องทางแรกที่คนทักมาเลยนะครับหรือจะเป็นไลน์กลุ่มที่คุณแบบอยู่กับทีมงานของส.แสงทองแจ้งได้ทุกช่องทางเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์ให้คุณกด
ครับผม
add ไลน์เข้าไปที่แผนกหลังการขายโดยเฉพาะแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดคิวให้คุณเราจะเข้ามาเก็บงานไม่เกิน72ชั่วโมงตอนนี้เราพยายามลดเวลาในการเก็บงานให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นแต่สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับท่านเจ้าของบ้านที่สะดวกด้วยถ้าสะดวกทุกวันเรารีบเก็บให้ทุกวันเลย
ครับ
นะครับฝากพี่โต้งไว้ด้วยนะถ้ามีปัญหาเดี๋ยวผมดูแลให้
ครับ ครับผม
นะครับก็รับประกัน1ปีเต็มเลยพี่โต้งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อนเนาะพี่โต้งเนาะ
ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายผมยังมีของขวัญมาให้พี่โต้งด้วยเดี๋ยวพี่โต้งรอรับของขวัญก่อนนะครับ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณพี่โต้งมากๆนะคร
ครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย